สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับเก่งอีกแล้วนะคะ ทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ ด้านหลังเก่งค่ะ บอกเลยว่าเต็ม 10 ไม่หักเลยค่ะ ความหล่อนี้สุดๆเลย เป็นรุ่น Ford Ranger นะคะ XLT ค่ะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ มาในราคา 899,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 854,000 บาทค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวพามาชมกันค่ะพี่ๆค่ะว่าคันนี้จัดเต็มจัดหนักขนาดไหน เริ่มจากที่ด้านบนฝากระโปรงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสกู๊ปค่ะ ทรงสูงนะคะ มาในสี two-tone ค่ะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยเหมือนกับตัวรถนะคะ และตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลย บอกเลยว่าดูดุดันมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ดวงตาของเรานี้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และถัดมาเป็นชุดแต่งค่ะ F150 Spider นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าแบบนี้มาพร้อมตัวโลโก้ เอ้ยขอโทษค่ะ อักษร Ford นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ รถเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลย request มาให้อักษร Ford เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ในส่วนของไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการจะเป็นสีขาวหรือว่าเป็นแสงสีส้มนะคะ แล้วก็นี่เลยไฟตัว C แสงสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นนะคะของเจ้า F150 Spider ด้วยนะคะ กันชนหน้าก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น XLT ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถตัวนี้ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดแบบนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง F150 Spider เช่นกันค่ะ ในส่วนของล้อค่ะ ล้อตัวนี้นะคะเป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่มากับยางฮันคุกไดนาโป AT2 สวยๆ เต็มแบบนี้เลย พี่ๆเลือกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบแก้มค่ะ ตัวนี้เดิมๆแล้วเจ้า XLT นะคะ ครอบแก้มจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ตัวนี้เก่งทำเป็นครอบนะคะ สีดำด้านค่ะ ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ อันนี้เป็นสีดำเงาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่ที่เก่งเพิ่มเติมให้ก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดตัวนี้ค่ะ ที่มาในสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวมือจับนะคะ แล้วก็ตัวครอบแก้มค่ะ ถัดมาด้านบนค่ะ ราวหลังคาตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เพิ่มความ สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกันสาดเข้ารูป 4 ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ลดนะคะกระจกลงนะคะ เมื่อจอดกลางแดดนะคะ ระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ในส่วนของสติกเกอร์เท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆ อันนี้ลูกค้าดีไซน์เองเลือกเองออกแบบเองทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะเผื่อพี่ๆชอบเนาะ ในส่วนของฝาถังน้ำมัน ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ใช้งานบ่อยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะเน้นเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ และนี่เลยเท่มากๆในส่วนของโรบาร์เหล็กค่ะทรงขายาวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Dark Gear เท่มากๆเลยนะคะ แข็งแรงทนทานเช่นเคยเลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ ด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นข้อไฟท้ายนะคะ ก็เพื่อให้รถดูมีมิติดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลายดาบค่ะ เบ้ารองมือเปิดท้ายกระบะทรงปลายดาบนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Outlander ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงแบบนี้ด้วยค่ะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์รอบคันแบบนี้ก็กำลังดีเลยนะคะ เพราะว่าด้านฝาท้ายตัวนี้ก็คือเราเว้นระยะนะคะ ให้รถแบบว่าดูมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้นไม่เยอะไม่มากจนเกินไป เดี๋ยวเก่งพามาดู ภายในตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็นตัว หนังนะคะ เบาะหนังอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่แผงประตูข้างนะคะ รวมถึงภายในนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังตัวนี้ก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ไม่เก็บฝุ่นด้วยดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานก็สามารถคงทนมากกว่าเบาะผ้า แล้วก็ตัวนี้ก็จะหุ้มหนังเช่นกันนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆเลย ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมี Airbag ค่ะ Airbag ตัวนี้นะคะจะมี 2 ใบนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS และ EBD กระจายแรงเบรกด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า XLT 4 ประตูตัวนี้ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ราคาเกียร์ออโต้นะคะ จะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าอยากมีคนดูแลทักมาหาเก่งได้นะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะเก่งขึ้นมาให้แล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็สามารถโทรมาหาเก่งได้เบอร์ติดต่อเก่งค่ะ 086 363 2363 นะคะ แล้วก็ ID Line นะคะ สามารถ add ไลน์มาทักทายพูดคุยกันได้เลย มีรูปแบบการแต่งแบบไหนชอบแบบไหนสไตล์แบบไหน สามารถเลือกและส่งคลิปนะคะ หรือรูปภาพให้เก่งได้เลย หรือพี่ๆสามารถเข้าไปดูที่ช่อง Channel YouTube โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ได้นะคะใน playlist นะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลย แล้วก็ชอบแบบไหนส่งมาให้เก่งได้นะคะ ยินดีนะคะ ให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย ปรึกษานะคะในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ในแต่ละเดือนรวมถึงการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ ก็ยังไงแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอตัวลาพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ ป่านนี้ลูกค้าคงรอแย่แล้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย